สี่ แฟรนไชส์มาใหม่ น่าลงทุนประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากต้องระวังการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน คนไทยยังต้องเผชิญกับวิกฤตค่าครองชีพพุ่งสูง อันเนื่องมาจากราคาสินค้าแทบทุกชนิดปรับราคาสูงขึ้นมาก ในช่วงเวลาแบบนี้สิ่งที่เราควรมีคือการวางแผนด้านการเงินให้รัดกุม และหากเป็นไปได้ควรจัดสรรงบไว้ลงทุนบ้าง เพราะการมีธุรกิจของตัวเอง เราสามารถกำหนดแนวทางที่ต้องการได้ การเป็นนายตัวเองทำให้เรามีโอกาสเพิ่มรายได้มากกว่าคนที่ทำงานประจำซึ่งในเดือนมกราคมนี้ ThaiFranchiseCenter ก็มีอีก สี่ แฟรนไชส์น่าสนใจ เอามาฝากให้ลองเลือกตัดสินใจลงทุนกัน หนึ่ง ยูฮับ คลับของคนขี่มอไซค์ มอเตอร์ไซค์ถือเป็นยานพาหนะที่จำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตของคนส่วนใหญ่ ยิ่งในกรุงเทพด้วยแล้ว หลายคนไปทำงานด้วยมอเตอร์ไซค์เพราะประหยัดเวลาได้มากกว่า ดังนั้นธุรกิจร้านขายรถมอเตอร์ไซค์จึงเป็นอีกหนึ่งแนวทางการลงทุนที่น่าสนใจ โดย ยูฮับ คลับของคนขี่มอเตอร์ไซค์ให้ผู้สนใจสามารถเป็นเจ้าของศูนย์จำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ได้ไม่ยาก มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อให้เลือก ทั้ง Honda Yamaha Vespa Honda Big Bike พร้อมบริการสินเชื่อ เช่าซื้อรถ มอเตอร์ไซค์ใหม่ มาพร้อมระบบจัดการร้านค้าที่ดีที่สุดสำหรับศูนย์จำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ และที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือ ไม่จำเป็นต้องแบกภาระต้นทุนสต็อกรถ ด้วยรูปแบบการขายแบบ dropship สามารถขายได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศ พร้อมบริการจัดส่งรถถึงที่บ้านลูกค้าได้ ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน หนึ่งแสน บาท สิ่งที่จะได้รับคือ แพลตฟอร์มการขายหลากหลายช่องทาง การวางระบบบริหารจัดการภายในร้าน กิจกรรมส่งเสริมการขาย สอนเทคนิคการขาย อัปเดตมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆให้อย่างต่อเนื่อง ถือเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่ตอบโจทย์ในการสร้างรายได้ให้กับคนในยุคนี้ได้อย่างดี สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า สอง หก ห้า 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 สอง ภัทรินฟู้ด ศูนย์รวมแฟรนไชส์ไอศครีม ประเทศไทยอยู่ในเขตร้อน อากาศจึงร้อนตลอดทั้งปี ไอศครีมจึงเป็นสินค้าขายง่ายขายดี และไม่มีวันตกเทรนด์ สิ่งสำคัญคือผู้ลงทุนต้องอัปเดตสินค้าให้น่าสนใจต่อเนื่อง ซึ่งภัทรินฟู้ด ศูนย์รวมแฟรนไชส์ไอศครีม มีจุดเด่นคือสินค้าหลากหลายให้เลือกลงทุน เช่น ฮัลโหลไอศครีม ไอติมเผา ไอโมจิ โมจิไอศครีม แฮปปี้ ไอติมทอดไซส์จัมโบ้ ไอติมทอด ดอทคอม ภัทรินไอศครีม ไอศครีมกะทิสด ชลอมไอศครีม ไอศครีมผลไม้แบบแท่ง ทุกรูปแบบสินค้าของภัทรินฟู้ด ใช้งบการลงทุนน้อย เริ่มต้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ถือเป็นแฟรนไชส์พร้อมสร้างอาชีพที่ปัจจุบันมีคนสนใจลงทุนเป็นจำนวนมาก สาขาทั่วประเทศกว่า สามร้อยหก แห่ง โดยผู้สนใจลงทุนจะได้รับการส่งเสริมด้านสินค้าตามแพ็กเกจที่เลือก สอนเทคนิคการขาย อุปกรณ์การขายตามแพ็กเกจที่เลือก การส่งเสริมด้านการตลาด การพัฒนาสินค้าใหม่ๆให้อย่างต่อเนื่อง ขอเพียงมีทำเลที่ดี ขยันและตั้งใจทำจริง จะช่วยสร้างรายได้ให้กับผู้ลงทุนได้มาก สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สี่ สี่ เจ็ด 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 ศูนย์ สาม ฮิปสเตอร์ สเต็ก ปัจจุบันค่าครองชีพสูงขึ้นมาก การเลือกลงทุนในสินค้าราคาเบาๆ อย่างสเต็ก ถือว่าตอบโจทย์ เพราะเสน่ห์ของสเต็กนั้นขายง่ายขายดี ราคาไม่แพง โดยฮิปสเตอร์สเต็กเปิดโอกาสให้คนสนใจสามารถมีร้านสเต็กของตัวเองได้ โดยไม่ต้องใช้งบลงทุนสูง มีสินค้าที่น่าสนใจเช่น สเต็กหมู pork chop ไก่พริกไทยดำ หมูพริกไทยดำ เนื้อสันนอก ปลาแซลมอน ไก่ spicy หมู spicy ผักโขมอบชีส เป็นต้น ใช้งบในการลงทุน หกพันเก้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท สามารถเปิดขายทั้งในตลาดนัด ร้านริมทาง คืนทุนได้ตั้งแต่เซตแรกที่ขาย ปัจจุบันมีการขยายสาขาไปทั่วประเทศจำนวนมาก โดยสิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับคือ อุปกรณ์เบื้องต้นในการเปิดร้าน วัตถุดิบตามแพ็กเกจที่เลือก สอนสูตรการทำเมนูต่างๆ เทคนิคการขาย การให้คำปรึกษาจากทีมงานมืออาชีพ สำหรับคนที่อยากมีอาชีพ อยากมีรายได้ ถือเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์สร้างอาชีพที่น่าสนใจอย่างมาก สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก เจ็ด แปด เก้า แปด หก เก้า หรือ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง เก้า หก เก้า แปด แปด เจ็ด สี่ สเต็กเด็กแนว ในยุคนี้คนส่วนใหญ่อยากมีธุรกิจของตัวเอง แต่ติดปัญหาตรงที่ไม่มีเงินลงทุน ซึ่งสเต็กเด็กแนวเข้าใจความต้องการดังกล่าว จึงเป็นแฟรนไชส์ที่เน้นลงทุนน้อย ส่วนใหญ่เป็นค่าวัตถุดิบ และอุปกรณ์บางรายการ และยังเป็นแฟรนไชส์ที่ไม่หักเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท หรือสามารถเลือกแพ็กเกจลงทุนได้ตามต้องการ กำไรจากธุรกิจกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถเริ่มต้นจากร้านขนาดเล็ก แล้วค่อยๆต่อยอดเป็นร้านขนาดใหญ่ หรือจะเลือกเพิ่มช่องทางการขายแบบ Delivery เพิ่มด้วย ก็จะยิ่งช่วยให้มีรายได้มากขึ้น ถือเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่น่าสนใจ โดยปัจจุบันมีการขยายสาขาจำนวนมาก ตอบรับกับความต้องการของลูกค้าที่มีอยู่ทั่วประเทศ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ แปด สี่ หก สาม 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 หก ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด เก้า หนึ่ง สอง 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 หรือ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด เจ็ด สอง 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 นอกเหนือจากแฟรนไชส์และธุรกิจหลายอย่างที่น่าสนใจ thaifranchise Center ยังได้จัดหมวดหมู่แต่ละธุรกิจ ทั้งที่เป็นแฟรนไชส์ของไทยและต่างประเทศ เพื่อนำเสนอแฟรนไชส์ที่เป็น New Level Franchise ให้ทุกท่านได้รับทราบอย่างต่อเนื่องทุกเดือนอีกด้วย thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ แอดไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ